แฟนของผมเขาก็สนับสนุนในการทำคลิปนะครับแฟนผมเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเหมือนกันนะครับให้แบบว่าสู้ๆให้ผมมีกำลังแรงใจที่จะทำคลิปต่อไปครับผมผมชื่อวัชระนะครับแฟนผมชื่อทาริกานะครับเอามารวมกันก็เลยเป็น watcharika Channel ครับผมก็มีคุณค่าในตัวของตัวเองเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเราไม่ดูถูกอาชีพหนึ่งเราก็จะได้รับเกียรตินั้นมาเหมือนกัน เติบโตมาในสังคมของเหล้าและบุหรี่แต่ว่าผมไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเหล่านี้ครับผมคิดว่ามันไม่ใช่ผมก็เลยเลือกที่จะมาทำคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้คนเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ของอบายมุขต่างๆแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายจากที่เมื่อก่อนก็ทำคลิปเต้นใต้ต้นไม้ในป่านะโชว์ร่างกายโชว์ซิกแพคอะไรเงี้ยครับแฟนเขาก็แนะนำให้มาทำคลิปออกกำลังกาย
ซ่าสดชื่นตื่น
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้ผมมารายการเกมรับจำนำ
สู้
วันนี้หนึ่ง watcharika มายันช่องเจ็ดสีมาจับไมโครโฟนแทนการจับปุ้งกีตื่นเต้นจนขาสั่นตอนอยู่บนเวทีประสานเสียงร้องกับดนตรีอยู่หน้ากรรมการในคราบหนุ่มก่อสร้างรับจ้างเป็นกรรมกรเพลงภาวะแทรกซ้อนขอส่งเข้าแข่งขัน
หนึ่ง
ครับ
ไปซื้อของให้หน่อย
จัดไปครับ เอาตามนี้ครับ
ได้ค่ะ
ส่งที่ไซงานนะครับ
จัดของ ได้ค่ะ
รวมคู่มวยคนดังทุกแพลตฟอร์ม หนึ่ง watcharika ปะทะ นิว ฟิตแอนด์ทราเวล